รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรามีข่าวสารของตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร จัดอบรมให้ความรู้การใช้ถังแก๊สและอุปกรณ์ต่อพ่วงถังแก๊สและถังดับเพลิงให้กับพ่อค้าแม่ค้าและเจ้าหน้าที่ตลาดบางขุนศรี จากทีมการตลาดบริษัทแอตลาสเอ็นเนอยีจำกัดมหาชนและทีม Safety บริษัท พี ที จี เอ็นเนอยี จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ชมค่ะ วัตถุประสงค์ในการอบรมความปลอดภัยให้กับทางตลาดและการตรวจสอบอุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่อทบทวนความรู้เกี่ยวกับการใช้ถังแก๊สและอุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่อทราบถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดเหตุ และเพื่อตรวจสอบสภาพอุปกรณ์และการป้องกันการเกิดเหตุ โดยได้มีการจัดอบรมสาธิตและตรวจสอบถังแก๊สและอุปกรณ์ต่อพ่วงภายในตลาดและที่พักอาศัยสถานที่ปรุงอาหาร พร้อมให้คำแนะนำกับผู้ที่ใช้จริง เป็นตลาดสดที่ได้รับมาตรฐานระดับพรีเมียม ที่นี่จำหน่ายอาหารสดอาหารปรุงสำเร็จพร้อมรับประทาน มีอาหารให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อรับประทานมากมายหลากหลายเมนู ที่สำคัญที่นี่เน้นเรื่องความสะอาดตลาดบางขุนศรีจะเน้นมากๆโดยจะแยกสถานประกอบอาหารไว้คนละส่วนกับหน้าร้านมีการจัดการการจัดเก็บและการขนส่งด้วยภาชนะสแตนเลสอย่างดี สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยและโภชนาการที่สำคัญราคาไม่แพง คุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมธุรกิจเปิดจำหน่ายสินค้าหรืออาหารต่างๆกับตลาดบางขุนศรีสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ค่ะ